สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับบอสซัมอีกแล้วนะจ๊ะ
เย
안 녕
้ ยังไง
comeback หวนคืนสู่การ reaction
แบบแท้จริง
เพลงแล้ว หลังจากที่เราหมกมุ่นกับ
การ reaction จริง
Queendom วันนี้คือเรื่องงามยามดีของเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกของ HYBE
ภายใต้ HYBE
ซึ่งจริงๆเป็นเกิร์ลกรุ๊ปของซอส
ซอส feel แบบร่วมมือกันอย่างนี้ปะ
ใช่ เป็นการ co กัน
เออประมาณนั้น
ซึ่งก็คือวง LE SSERAFIM หรือก็คือ
Le SSERAFIM นั่นเอง
ใช่ หรือก็คือน้องเซรามิกเซราใจ
หรือเซราพิมต่างๆความปังก็คือตัว member ของวงนี้
ก็คือ เป็น member จาก iz*one สองคน
ใช่ก็คือ
พี่สาวซากุระกับแชวอนเนาะ
อือหืออือหือ
แล้วก็มี yunjin จาก produce48
48ใช่
อีกหนึ่ง
และ member ใหม่อีก 3คน
ใช่ ก็คือเป็นวงที่สองของ iz*one นะที่เดบิวต์ไปวงแรกคือน้อง Ive เธอรู้สึกยังไง
น่าตื่นเต้นและน่าติดตามเพราะว่า ขึ้นชื่อว่า Under Hybe ด้วยมันต้องมีอะไรที่เป็นพิเศษยิ่งใหญ่
ใช
แล้วก็ไม่คิดว่าจะมี
่
member จาก iz*one มายิ่งซากุระนี่คือแบบเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มาก
เออจริงตอนข่าวก็คือแบบ
ในจุดนี้
oh my god แบบ
ก็คือทำลายแตกเลย
มันจริงๆหรอ ก็คือรอบนี้เป็นการเดบิวต์ครั้งที่สามของน้องสา
ซากุระ อ่ะก็คืออันนี้ก็คือเป็นมินิอัลบั้มแรกเนาะ FEARLESS เนาะก็คือเพลง title ก็คือเพลง FEARLESS ก็คือเป็น feel แบบว่าฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นฉันสู้
เออ
สุดใจเป็นสาวนักสู้
ตอน เกริ่นก่อนว่าตอนแรกที่ปล่อยชื่อออกมา ก็คืองงนะ
คือมันชื่อมันค่อนข้างแปลกพอสมควร
เออ ใช่ชื่อแปลกมากแล้วแต่มันก็คือมีความเก๋นะ
เออ ก็คือชื่อมันมาจากคำว่า I'm fearless ไง
อ๋อ จริงเหรอ Oh my god
ใช่ก็คือนางก็คือเอามาสลับตำแหน่งปรับเปลี่ยนต่างๆมาเป็นคำว่า
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
Le Sserafim
มันมีกระแสที่ว่าแบบ เกี่ยวกับทฤษฎีของวงเป็นนางฟ้านางสวรรค์นางเทวดา
เออคือเริ่มมาก็คือมีเลย
เออแต่หลังจากนั้นที่ปล่อยวิดีโอแรกก็คือกลายเป็นวงนางแบบฉันก็งง <laughs> ก็คืออะไร
ใช่แต่ฉันชอบนะฉันชอบความแบบว่าความเดินแบบนะ
แล้วหลังจากนั้นที่ปล่อย teaser แรก กลายเป็นสาวนักซิ่งอ่ะฉันก็งงอีก
อืม
<laughs> อ่ะเรามาดูกันว่า FEARLESS จะเป็นยังไงไปดูเลย
ถ้าพร้อมแล้ว let's go โอ้
โอ้ย
อูนอนมาเลย อันนี้คือแบบ
โอ
ฟิตเนสเหร้อ อู้ การัมใช่ไหมการัม ใช่ว่าผมสั้นคือเลิศนะเอาจริงว้าว
แชวัน มันแซบโอ้ yunjin
สวยมาก โอ้ อู้
เห็นไหมสับเป็นสารซิ่ง
ถ้าได้เลิศนะ
โอ
โอ้้ อุ้ยสีสวยมาก โอ้ โอเค I'm fearless อู้
ติดหูอยู่นะจริง
ถ้ามีความเล่นมุมกล้องนะชอบจัง
เออ
เป็น feel แบบว่าแอบถ่าย อุ้ยอุ้ยสวยสวยสวยช็อตนี้สวย
แอบถ่ายตอนซ้อมเต้น
ป้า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 
ชีมันแซ่บเหลือเกินอู
อู้้ เลิศเลิศ นี่นี่นี่ซีนรถในตำนาน
เออ ก็ลอยนะ
เออ สวยคนนี้สวย
ชีต้องขี่รถลอยตลอด
ฉันเกลียดความขี่รถลอย อู้ เป็น feel แบบ drop beat แบบ ชอบแบบแซ่บมาก
พี่สาวแซ่บโอ้
อู้ โอ้ ทุบทุบหนึ่งเอาเอาเอา อืมนอนเลยนะนอนเลยนะ
เออ
ฮะ อืมอู้
ชุดดำสวยอ่ะอู้
ว้า
สวยมาก
วู้ชอบมาก I'm fearless อู้
จบแล้ว
Le SSERAFIM
จบแล้ว
เร็วมาก เร็วเวอร์
อ่ะเป็นยังไงกับ Fearless
I'm fearless ก็คือมาแบบมาดูสาวมั่นจริง
สาวนักเต้นแอโรบิก
เออสาวแบบสาวซ้อมเต้นสาวออกกำลังกาย
เออใช่
สาวฟิตเนสเออ เป็นเทรนเนอร์หนึ่ง
แต่เพลงก็คือติดหูมาก
มันมีท่อนหล่อนหูอยู่นะ
ใช่ท่อนฮุกอะ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดู showcase กันก่อนเพราะว่าแอบเห็นว่าท่าเต้นมันมีความปังมาก
ใช่ ก็คือทั้ง MV อ่ะฉันว่าเหมือนเป็น dance performance แล้วอ่ะแต่ฉันก็เห็นว่ามันน่าจะเลิศ
เออ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดู showcase กันก่อนว่าจะ ปีท่าเต้นเป็นยังไงนะจ๊ะถ้าพร้อมแล้ว let's go อู้
เวอร์อยู่เด้อ
อันนี้คือ intro The Face ปะ
เออ
The Face Thailand
ซาวแบบ Final The Face อะ
มาค่ะ มันเกตเดินออกมา เออ
ซาวมันเป็นซาวเดินแบบอะ
inner ความโพสนะเนี่ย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 
เห็นไหมเดินละเดินละหนึ่ง
มาเลยค่ะ Final Walk
mentor บีมาละค่ะต่อด้วย mentor คริสนะคะ
เออ นี่คือต้องไปเรียนเดินกันมาจริงๆแล้วเนี่ย
เออ
เออ
ตัวจีตัวแม่ feel ตัวแม่
ความสวยความปัง I am fearless
อุ๊ยเขามีผู้ชมด้วยเหรอ
เมื่อกี้มันจะเห็นแท่งไฟอยู่นะ อยู่ข้างล่าง
อุ้ยเก๋นะ
อ่ะกล้อง กล้องหมุนละ
เหมือนฉันมานั่งดูคอนเสิร์ตอะ
เออเนี่ย
เออ ตอนเปิดมันตึงเลิศ
ปังปัง อู้
อู้พร้อมกันอยู่เด้อ
อุ้ยอุ้ย ไล่เว็บหนึ่ง
อู้
ว้า อืม นี่น้อง karum ใช่ไหมอุ้ยอุ้ยกล้องกล้อง
เอ้า กล้องเป็นอะไร
อู้ ฉันชอบ yunjin มาก Oh my god Queen
เออ
เออ
สดอยู่นะ
อู้
อู้
โอ้ เออ แต่เต้นแรงมากนะ ฉันชอบท่าแบบกอดอกนี่มากเลย อู้
ท่าแรงอยู่นะ
ยั่วมาก ฮะ อู้ อู้
แต่ท่อนที่ซากุระได้ก็คือโอ
Oh yes
้
Oh my gosh เลิศ
กินเรียบ
อู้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 
เออ
อะอะไรอะไรอะไร
เออ
ไฮเวท
อู้
เตะเยอะนะ ที่ใช้ขาเยอะเหมือนกันนะ
เออ ใช้
อู้
ใช้ขากับคอเนี่ยเยอะ ฉันชอบท่อนนี้มากอะ
นี่ฉันชอบท่าท่อนนี้อ่ะ มีความยั่วนะ เออ ปั๊มปั๊มปั๊ม อู้ เออ อู้
โอ้ย
อู้ inner โอ้ย
เออ
นี่นะคะ main ฉันนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ ก็คือเป็นยืนจบ pose สวยๆใด
เออ เออ
ๆเดินกลับหนึ่งเดินกลับหนึ่ง
อ่ะเรามาพูดถึงทีละเรื่องเลยดีกว่า
อือฮึอ่ะพูดถึงเรื่องเพลงก่อน
พูดถึงเรื่อง ส่วนตัวฉันจริงๆฉันน่ะไม่ชอบเพลงที่เป็น drop beat ใช่ไหมแต่อันเนี้ยรู้สึกว่า drop beat นะแต่มันเก๋อะมันมีความอินเตอร์อินใจอยู่แต่มันมีท่อนที่ติดหูแต่มันซ้ำบ่อยมากอะ
อือฮึ ใช
get ปะ
่ ฉันรู้สึกว่ามันนิ่งกับทางเพลงเลย
คือรู้เลยว่าจง มันไม่มีท่อน peak เนาะ
มันวนอะ
คือรู้สึกว่าโปรดิวเซอร์เขาน่าจะทำให้เป็นที่แบบจำได้อะ
อืมอืมต้องการ
ก็เลยเอามาซ้ำแบบเยอะมาก
เก็ตเก็ตเก็ตถ้าชอบก็คือชอบนะถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลย
นี่ก็ชอบนะแต่คือมันยังไม่สุดมันรู้สึกยังไม่ส่งอารมณ์เท่าไหร่ถึงแม้ เอาจริงคือ inner สาวๆก็คือแรงก็คือสะบัด ไม่หยุดแต่คือมันก็ยังไม่ส่ง
อือฮึ เสียง member อะคือดูคล้ายกันมากเลยนะคือนี่แยกไม่ออกเลยนะว่าใครเป็นใครร้องใครร้องคือแบบฟังไม่ค่อยออกเลยนะ
เออคือ เออนี่ก็แย นี่ก็ยังไม่ออกจริงๆตอนอยู่ iz*one เนี่ยแยกเสียงแชวอนออกมากจำได้ง่ายมากเพราะเสียงแบบ
อือฮึอือฮึ
เด่นแต่อันนี้คือจำไม่ได้
แต่นี้ชอบความเสียงซากุระที่แบบความเปลี่ยนนิดนึงปกติคือจะมีสำเนียงแบบญี่ปุ่นมาอยู่
เออจริงจริง
อะไรเงี้ยแต่นี้อันนี้คือมันมีความแบบความเกาหลีมากขึ้นมันอยู่ความนวลมากขึ้นอะไรเงี้ย
จริงๆ เนี่ยฟังเพลงในอัลบั้มมาก่อนแล้วก่อนที่จะมา React ก็คือเพลงในอัลบั้มดีนะส่วนตัวฉันนะฉันชอบเพลง The Great Mermaid พี่สาวนางเงือก
อือฮึอือ
ฉันชอบ feel นั้นเป็น feel แบบนางเงือกที่ขึ้นมาบนบกแล้วเดินสับเดินปังตัวแม่
อื ม
และอีกเพลงที่ชอบฉันก็ชอบเพลง Blue Flame ก็คือจริงๆอัลบั้มมีเพลงดีนะ
อือฮึ
มีเพลงหลายเพลงที่แอบหยิกหลังไตเติ้ล
แต่ฉันชอบอีกเพลงหนึ่งมากกว่า
เพลงอะไร
เพลงสุดท้าย ในอัลบั้ม
เพลงช้าเหรอใช่ไหม
ใช่ฉันชอบเพลงช้าเพลง
เออ
เพลงองุ่นเพลงองุ่น
เพลงช้าก็เลิศ
ฉันชอบเพลงองุ่น
เอาเพลงนอนเกรฟเหรอ
ใช่ใช่แต่ intro ชีก็เลิศนะหมายถึงว่า intro ในอัลบั้มอะ
เออ intro ก็เลิศใช่ intro ก็เลิศ
เออ อ่ะมาพูดถึงเรื่องท่าเต้นกันบ้างดีกว่าก็คือว่า
หลังจากที่ดูไปเปิดมาก็คือจึ้ง
ก็คือซึ่งก็คือนอนมาเลยนอนราบมาเลย
เออชอบนี่ชอบท่อนเปิด นี่ชอบท่อนเปิด
เออ
มีความเก๋ มีความนอนนอนมานอนมงมา
เออ ท่าเต้นมันมีความแบบว่าแบบเกาะเกี่ยวกันเยอะนะ คือที่สังเกตคือแบบจะเกาะกันเดินเกาะกันเต้นคือแบบไปด้วยกันอะไรเงี้ย
เออ แล้วคือใช้ คอใช้ผมเยอะมากพอแบบสะบัดสะบัดอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม นั่งแบบมีเตะคงเตะขาใช้ขาเยอะอยู่เหมือนกัน
เออ
อืมแต่ฉันชอบท่าท่อนแชวอนอะตอนท่อนฮุกอะที่แบบเป็นท่าแบบ feel แบบ กอดกอดกอดอกแล้วแบบยุดิกยุดิกอะอันนั้นคือแบบ
อืม ยั่วๆใช่ไหม
ฉันชอบเออมีความแบบจริตจักร้านดีคือแบบดี
เออ ใช่ว่าท่าเยอะเหมือนย้าย
มีความแบบ
ย้ายโซนเยอะแล้วก็ ท่าหยุ่มหยิมเยอะ
อืมมีความเยอะนะ
รู้สึกว่า สาวๆเขาจะเหนื่อยแต่คือเก็บสีหน้าไว้
แต่ถ้าเต้นถ้าเต้นเยอะจริงนะ
ก็คือแบบ
แล้วก็เต้นแรงกันด้วย
เออ แล้วก็สะบัดเยอะแล้วคือบางทีมันมีหลายซีนที่แบบสะบัดแล้วก็ผมมันไปเกี่ยวที่หน้าก็คือไม่ได้เห็นหน้าเก็ตปะ
อืมแต่นี่ว่าด้วยความที่ท่าเต้นมันแอบยากนิดนึงรู้สึกว่ามันจะเต้นตามยากแค่นั้นแหละนี่รู้สึกว่ามันไม่มีท่าแบบท่าจำนะ
อืม เออเนาะเออมันก็แต่เพลงอะจำ
อืม เพลงหาจ
เออเพลงจำแต่ฉันก็นึกท่าไม่ออกว่าท่ามันเป็นยังไงจะจำได้แค่แบบ
ำเออ
แบบเนี้ยแค่นั้นแหละ
ใช่คือแบบเพลงขึ้นมาคือไม่รู้จะเต้นท่าไหนอะประมาณนั้น
เหมือนมันมีกิมมิกเยอะแยะให้แบบ
อืมอืมอืม
ให้โฟกัสจนแบบ
คือท่ามันว้าว
เออแต่ถ้าดี
แต่ท่าเต้นดีจริง
จริง อ่ะต่อไปมันพูดถึงเรื่อง
ๆ MV
MV ฉันรู้สึกว่าส่วนที่น่าเสียดายที่สุดของการเดบิวต์นี้ก็คือ MV ฉันแอบว่ามันเฉยๆอะคือ
อืม
MV มันเรียบมากแล้วมันแบบจริงๆมันสวยนะแต่มันเรียบอะมันมินิมอลมันรู้สึกเหมือนเป็น ad โฆษณาอะไรสักอย่างอะที่แบบเออมันมีซีนขาวดำอะไรเยอะมันซอสกับไฮไม่ค่อยลงทุนเท่าไหร่
อ่าฮะ นี่มีซีนที่ชอบอยู่ซีนหนึ่งก็คือซีนอีซีนฟิตเนสนั่นแหละ ซีนซ้อมเต้นนั่นแหละอันนั้นคือชอบในความแบบว่าเต้นมุมกล้องเหมือนแบบ
มุมกล้องใช่ไหม
feel แบบแอบถ่ายอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ย
เออ ใช่ก็คือเก๋อยู่
อันนั้นคือดีคือเก๋
มันขาดความเล่นใหญ่
บวกกับเพลงที่มัน บวกกับเพลงที่มันเรียบไปด้วยมันก็เลยดู
แอบดูกร่อยไปนิดนึง
อือหือ
จริงๆคือหน้าสวยเอยอะไรสวยหักคะแนนตรง
อือหือ
MV นิดนึงแต่มันมี setting หนึ่งที่ฉันว่ามันสวยนะเป็นไฟอะไรข้างหลังอะแต่มันออกมาแป๊บเดียวเองอะลงสุดท้ายซีนสุดท้ายอะ
ตอนจบตอนจบจบปะ อือหือ
ที่เป็นพลุแล้วเหมือนแบบ เป็นวงกลมเหมือนเป็นมงกุฎน่ะ
อืมเอออัน
สวยเอออันนั้นสวย
สวย กับอีกหนึ่งซีนที่ชอบก็คือซีนเหมือนที่เป็น ไลฟ์ IG อ่ะ
yunjin ใช่ไหม
เออแล้วก็ไลฟ์เสร็จแล้วชีก็เดินเข้าเฟรมไปเต้นกับเพื่อนต่ออะไรเงี้ยอันนั้นก็เก๋ดีแต่ก็ไม่มีอะไรมาก
เออ
MV นี้ จริง
ใช่อย่างที่เราบอกก็คือตอนปล่อยข่าวอะไรแบบนี้มาคือมัน
ๆตอนปล่อย teaser แรกนะคือตื่นเต้นมากเลยนะ
เออฉันคาดหวังว่ามันจะมีแบบ story สตอใจอะไรที่แบบ
อืมอืม
ความเทพธิดาเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือใน MV ไม่มี story เลยเป็นนางนักกีฬานางออกกำลังกาย
อืมเป็นนักแข่งรถอันสุดท้ายเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมชุด
ใด
makeup
ๆก็คือให้ติดลบพอๆกับ MV จริงๆมันมีชุดที่ชอบคือชุดดำ
ชุดดำ
อันนั้นนะชอบเออแต่ชุดที่จำก็คือชุดออกกำลังกาย
เพราะ เออ
ซึ่งงง
ชุดที่ดำคือชุดออกกำลังกายชุดดำสวยนะแต่ว่าก็ดูเรียบๆอยู่
เออ อันนั้นชุดสวยที่สุดแล้ว
อืม สวยสุดละแต่ที่ติดภาพอีชุดนักชุดออกกำลังกายนั้นจริง
ก็คือเป็น มาคอนเซ็ปต์แบบนี้จริงๆหรอ
ตอนนี้คอนเซปต์อะไรยังไม่รู้เลยตอนนี้
สาวออกกำลังกายช่วงนี้เขาต้องออกกำลังกายช่วงนี้เขาต้อง fit firm นะเออเต้นต้านโควิด
เนาะ เกลียดอ่ะภาพรวมเป็นยังไงบ้าง
ภาพรวมของวง LE SSERAFIM แล้วก็เพลง
อือฮึ
FEARLESS ก็คือก็โอเคก็ถือว่าโอเคก็คือมีเพลงดีๆในบั้มให้ฟังก็คือถือว่าโอเคมาพูดถึงเรื่อง line up กันก่อนดีกว่าเธอคิดเห็นว่าไงฉันส่วนตัวฉันว่าตอนแรกฉันแอบกังวลอยู่นะว่ามันจะกลายเป็นวง สาแชวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
get ปะแต่อันนี้มันก็ก้ำกึ่งอยู่นะมันมีหลายคนที่เด่นที่แบบเข้าตาอะไรเงี้ยที่แบบจำได้แต่ก็มีบางคนที่รู้สึกว่าหายหายไป
อือฮึ อือฮึ
ฉันรู้สึกว่า member ใหม่ฉันยังจำไม่ได้ส่วนตัวของฉันนะเออ
ก็เข้าใจอาจจะเพราะว่าเรา รู้จัก บางคนมาแล้วเราก็อยากโฟกัสแต่สามคนนั้นอะไรเงี้ย
อืม ใช่แต่ MVP ของเพลงนี้ฉันว่า yunjin
เท่านั้น
เออ
สำหรับฉัน
คือชีกินเออสำหรับฉันนะ
คือทั้ง คือทั้ง MV
ชีกิน
ทั้ง showcase คือตอนนี้คือเห็นคือแบบ
ใช่
ที่หนึ่ง
เด่นมากแล้วคือจริตความ fierce อะเออมัน
เอย คนเนี้ย I'm fearless ของจริง
จริงเหมือนชีเก็บกดชีเก็บกดมานานอะ4 ปีฉันยังไม่ได้เดบิวต์ฉันมาแล้วฉันกินเลย
อืม คือที่จะบอกว่าเนี่ยเชียร์ yunjin ตอน produce เป็น first pick เลยเป็น
อืม
one pick ด้วย only one pick ด้วยคือตื้นตันใจมากที่ได้เห็น yunjin เดบิวต์สักทีแล้วคือแบบมาในรูปแบบที่ จัดใหญ่จัดเต็มมาก
เออที่เวอร์
คือแบบประทับใจมากในจุดนี้คือ energy คือ ที่สุด
ใช่
อืม
แล้วก็ดีใจที่ได้มาอยู่ค่ายใหญ่เนาะ
จะไม่พูดถึงค่ายเก่าละกันข้ามไปเลย
Next ก็คือทั้ง6คนก็คือสวยสวยแหละ
สวย
inner ก็คือดี แต่คือติดตรงคอนเซปต์ของวงนั่นแหละว่าจะเป็นอะไรยังไง
ต้องรอดูว่ากลับมารอบหน้า comeback หน้าชีจะมาแนวไหน
ใช่ ใช่ first comeback จะเป็นยังไง
อือฮึ
โดยรวมทั้งหมดก็คือ เด็กแบกเด็กแบกของจริง
คือจะบอกว่ายอด pre-order อัลบั้มก็คือเยอะมาก
เขาคือที่หนึ่งแล้ว
โอ้โห
ก็คือจะ200,000ใน1วันแล้ว
คือมาแรงมากนะเอาจริง
ก็คือยอดพีเป็น3-4 แสน
ๆหนึ่ง rookie ที่น่ากลัวอยู่เหมือนกัน
ใช่ก็คือมาจากค่ายใหญ่ไงก็คือน่ากลัวแหละ
แล้ว คือช่วงนี้ที่ปล่อยมาก็คือแบบตัวเป้งๆทั้งนั้นนะแต่ละค่ายที่ส่งมาเนี่ยนี่ขนาดเดบิวต์ก็คือยังได้ขนาดนี้นะแต่ว่าแล้วเราดูว่ารอบหน้าจะได้เยอะอีกแค่ไหนคือว่า
เออ
K-pop ปีนี้ก็ค่อนข้าง ดูเดือดอยู่เหมือนกัน
เออ
สำหรับวงน้องใหม่ฝั่งเกิร์ลกรุ๊ป
ใช่ก็คือตีกัน
คือตีกันแบบตุบตับตุบตับมาก
เยอะมากถ้าเราดูว่าปลายปีใครจะเป็นคนได้มงนี้ไปนะสำหรับ rookie
ที่ไฟกันสุดชีวิตแน่ๆบอกเลยปลายปีนี้
เอ อจบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะจ๊ะทุกคน
ตอนนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอาจารย์อันยอง
อันยอง